น้องๆ คะเห็นถั่วงอกต้นขาวๆแบบนี้แล้วน่าทานมากๆเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามันมีสารปนเปื้อนอะไรหรือเปล่า เอาเป็นว่าเราไปทำการทดสอบกับพี่ปู้กันดีกว่าค่ะ พี่ปู้คะโอ้โห เตรียมอุปกรณ์พร้อมเลย นี่คือ
อันนี้จะเป็นชุดทดสอบสารฟอกขาวนะคะ
ค่ะ
ชุดทดสอบโซเดียมไฮโดรซัลไฟต์นะคะ
อื ม
จะมีน้ำยาสำหรับทดสอบหนึ่งขวด
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะมีถ้วยยาพลาสติกนะคะ
อืม
แล้วก็จะมีคู่มือนะคะ ซึ่งสามารถทำเองได้นะคะ
ค่ะ อ๋อ
อ่านตามคู่มือแล้วทำได้เลย
งั้นเราเริ่มทำการทดสอบเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เอาน้ำตัวอย่างนะคะ ใส่ลงมาในถ้วยยาพลาสติกนะคะ ประมาณสองช้อนนะคะ
ค่ะ สองช้อนชา
หรือว่าประมาณค่ะ หรือว่าประมาณห้ามิลลิลิตร
ห้ามิลลิลิตรเท่านี้นะคะ
ค่ะ
อืม จากนั้น
หลังจากค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะหยดน้ำยานะคะ
ค่ะ
ประมาณ สามถึงสี่ หยดนะคะ
สามถึงสี่ หยดเท่านั้นเอง
ค่ะ
โอ้พี่ปูหยดลงไปปุ๊บสีเปลี่ยนแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าสีเปลี่ยนเป็นสีเทาจนถึงสีดำนะคะ แสดงว่าตัวอย่างมีการใช้สารฟอกขาวโซเดียมไฮโดรซัลไฟต์นะคะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะคะว่า อันนี้คือมีสารฟอกขาว สีขุ่นนะคะ เป็นออกเทา
เทาดำ
กึ่งกึ่งดำ
ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะ ชัดเจนเลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวนุ้ยขอลองทดสอบบ้างนะคะ
ได้ค่ะ
การทดสอบทำได้ง่ายมากๆเลยนะคะพี่ปู้แล้วก็เห็นผลชัดเจนด้วย ถ้าเกิดว่าน้องๆอยากจะนำไปทดลองที่บ้านบ้าง ควรจะมีข้อระวังยังไงบ้างคะ
อันนี้นะคะ เนื่องจากว่ามันก็เป็นสารเคมีนะคะ ถ้าโดนมือเนี่ยก็ล้างน้ำสบู่ให้สะอาด แล้วก็อันนี้ก็เก็บไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ
ค่ะ อืม เพราะว่าเราสามารถใช้ได้ถึงร้อยครั้งเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
น้องๆก็ลองใช้ชุดทดสอบสารฟอกขาวไปทดสอบอาหารที่อยู่ในบ้านดูนะคะว่ามีการปนเปื้อนของสารฟอกขาวหรือไม่